สวัสดีครับผม พบพ่อช่องในบ้านพรเจริญครับมื้อนี้โอ้พี่น้องเอ้ย ออกมาเล่นตรงไฮตรงหน้าครับมื้อนี้ ครับว่าสิพากันมาหาปลาครับมื้อนี้มาตึกแหหนองสาคูอ็อฟครับมื้อนี้ นี่เป็นยังไงล่ะพี่น้องเอ้ยมาครับ กำลังสิไปนอนครับนี่กำลังยางไปครับผม ครับเล่นน้ำพี่น้องเอ้ยนี่
เลิกเลิกวันนี้เลิกกูหาเพื่อนเลิก
เป็นไงบ้างนะสู้อยู่บ่
วันนี้ หวานเรา
เดี๋ยวหมวกพี่น้องรุ่นกันนะรุ่นกันนี่
โอ้โดดขามเลย้
โอ ย
โดดขามเลย
ออกแหได้ไหม
พูดไม่โดดขามข้อหู
ได้ไหมนะ
ไว้บ้านรัดแม่
สู้หางดู
โอ้โดดขาม โดดขามของขามเลย
หวานไม่เล่นน้ำแค่กัน โอ๊ยมึงรถ
บ่ครับดัง
นี่
เออ
โอ้ โอ้
โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วเพิ่นอีดีนเพิ่นน่ะมัน
ปลาเขาหน่อยพี่น้องนี่โอ้ยครับ ครับผม เลยพี่น้องสมิละ
หัวเพียงพอมัน
อันใส่ลงมือ
ลอยมาหารถลอยมาดู
บ้านได้อยู่เบิดมือถ้าเปลี่ยนปัน
ลอยมา
นี่ละพัน
ลอยมา ลอยมา ลอยมาฮอด
ยางเอา
เอาให้ลอยไหมบ่ให้ลอยหา
เอาตื่นไปเลย
มุดขาทีขาที
โอ้โลกตกเลย
เออมันคือ ไป
หัวโลกจะไป
โอ้ย แย่มันเด้น่ะ
เขาเล่นอยู่นี่แล้วเขาหัว หัวเล่นอยู่นี่แล้วหัว เขาเล่นแล้วเขาสบายงับอยู่
โอ้โห
ไปน้ำเติม
นี่นะ
ยังหมานอยู่ยังหมานอยู่
โอ้
แต่มันเอาเยากูจนบ่ได้เบิ่งยา
เอาเย็น
มันยินหลอนมัน
หาลงมาได้ปะ เดี๋ยว
มันก็ดีคนเนาะ
อะไรอยู่พูดเจอมัน
ปลาดุกตัวนี้
เลิกบอกมันออกได้ นี่เขียวมันก็ บ่เฮ็ดอันนี้มันไว้อยู่
โอ้
กดลงมันไว้อยู่
เลิกจังเลยตรงนี้ โอ้เลิกจังเลยตรงนี้
กดลงไว้อยู่ ปล่อยมันลงอ่ะล่ะ
เออเดี๋ยวเพิ่นยังสิยับเข้าไปหวานก็ไปแง่กันตั้งแก่เดียวนั่นเนาะ
เลือกหาตัวเองสิไหม
เนาะ รุ่นตัวมันบ่อนทุกคนเลยเนี่ย
เอออยากกิน
นี่นั่นนั่นบ่อนนั่น
ผู้หามึงเย็นมากเลย
รุ่นตัวมันบ่อนอยู่บุบ
ปะตอง
โลกกลัวหมดเนาะ
ปะตอง เดี๋ยว ไม่ตรง เฮ้ยเดี๋ยว
เนี่ย บ่อนแล้วเนี่ย
ผู้หามึงอยู่นะ
ลงมาเลยข้างข้างน้องขึ้นหิมแล้วข้างเลย
เดี๋ยว ตรงนี้เลิกแล้ว
มั่วแหขึ้นไป
ไปเอาแหไปเอาแห
ตรงนี้มันเลิกกันล่ะ
โอ้ยมันยังอีกเวลาเป็น2 ชั่วโมงถึงแหน่ะ
มึงอาจจะว่ายน้ำ
ต้องงอนตายปะนี้
ไอ้คุณเบิ่งแน่คนยังดีใจ
ผู้หาไอ้ไหวไอ้ไหวน้ำมันที่มัน
แล้ว
โดดน้ำมาเฮา มามุนนะมาผู้หาไอ้ไหวน้ำ
โอ้ยพวกตัวมูมาลงน้องของเราอยู่
พอดีนะจะอุ่นท้องแน่สิ
มาไปสิว่ายน้ำมันยังไงเข้ากัน
อุ่นท้องได้แล้ว
ขึ้นแล้วก็ขึ้นเลยเด้ออาชีโดดน้ำมาโดดเฮา
เอาขึ้นมานี่
ผู้หาไอ้น้ำไอ้น้ำอยู่ไอ้น้ำวะผู้หาไอ้น้ำเลย น้ำ
บัวแล้วเปิดไปไงเนาะ
อยู่สายไปมืออื่น
ไปแล้ว หมดหมด จะดึงออกมาหมด
พยายามใส่มืออื่นไป
เดี๋ยวเจ้ากัน
พอดี
ไอ้นี่บ่คือปลาหน่อยเดียว
จึกตัวลูกนี่ ปลานี่
เอาขึ้น
สามที่ตัวครับนี่
สามแล้ว
ปลาดุกครับผมพอดีเลย
10 เป็น10
พอดีปนมีน้องปลาดุกโอ้ยใส่งามเลยผม
สองสอง
แย่ปวดปลาบ่
เดี๋ยวไปกินบุญไปได้
ดูแก
นะครับ
ตั้งไว้กินบุญ
สาม
มันเลิกไปเนี้ยไปพูดไป
เฮ้บ่ได้อัน
บ้าน
ย่อมเด้อ
บ่ขนาดมันตื่นบ่มาเลย
ยังด่างนึงลังสี่อันยังบ่ได้สู้
น้ำตื้นดีเด้ น้ำตื้นดีแล้วมึงเป็นน้ำเลย
โซ่กันดูพี่เขาโซ่กันนะเขาทีเขาหา
โซ่ดูโซ่ดูน้องคุณอ่ะ
มีไหมบ่น้องน่ะ
จริงตัวนี้ว่าบอลจริงตัวนี้ว่าบอล
รอสู้หลายสูงผม
ปลาเก่งครับมารักษาพี่จะแม่สมิ
แต่พี่คือหรอ
เออเรา มันน้ำตื้นมันลงไปเลยกันละ
แต่ส่วนไปกินจะมืออยู่
ไปทางอื่นเด้อมึงเด้อ
ข้างๆเล่นรถล้อพากันเล่นรถแจ๋หน่อยที่องค์มากลางเลย
แต่บ่มีน้ำซ้ำนี่นั่น
ไปเลย
พูดพี่
โอ้มัน คือเป็นจังซั่นมันแม่นป่าอยู่นี่คือเป็นจังซั่น
แต่เก่าน้ำ
โอ้ยพี่น้อง นี่คุณ
นะ
เอาตีน
เลย
เอา เป็นจังไดมันคือ บ่ได้เหยียบอีหยังก็คือสิ ใช่สุด
มันแก่หน่อย
จิกดินดิจิกดินดิ
ผมจะไปข้างที่คนอยู่
ไม่กินมะม่วง
ไม่ได้เขียนให้ป้ายนี่
แม่ทิน ตัวเรื่องหัวเลย
ไปน้องใต้แล้วบ่บัดนี้
ปีกลาง มารอหน้า แต่ไฟเมื่อเด้
มาดักบ่
ยามมื้อเช้าเห็นแต่ห้อยใส่เบ็ดเฮ้ ลุงตอมมาพอได้บ่ท่านเมื่อคืนได้อยู่ประมาณ2โลนะเป็นปลาดุกว่าท่าน ลุงตอมก็บ่ถามว่าเพิ่นผู้ใดบ่มันไทบ้านเฮา
โอ้ครับผม
ปลาดุกอ้อยต้อยเนาะ
โอ้นี่
ยอมแพ้บ่น้องเทิง
บ่แล้ว
ต้องเมืองหนองยามเมืองหนองลางก่อน มาต้องเยือนไปตรงหนองได้ให้มาน่ะต้องได้ฮู้
นี่มันสอดกันหนองมาเลย
โอ้แหบ่ทันได้ปรุงบ่ทันได้
มันงมเห็น
นั่นอยู่ ขาดเท่าแหมันใส่งาน
เดี๋ยวคนนั้นเอาใหม่ดู
มันติดอยู่หาอยู่นี่ ไม่ใช่ล่ะ
ปลาดุกหลายให้น้องไงหอย
ถือคู่บาทมา
โอ้ยอย่าฟังเนี่ยนะ
เป็นไงเพ่ง
ปากขวา
โอ้โหโอ้ย โอ้ย
ไอ้ว่าปากขวามาดู
โอ้ยมาดิ
พอนี่ ครับ
เอาสู้แล้วบ่ตัวใหญ่
สำดามผ้านะครับพี่น้องเอ้ยนี่
บ่อนตัวนี้แล้วเนาะ
ครับพี่น้องเอ้ยแต้มหนึ่งอีกแล้วครับนี่
สองตัวเด้อ
สองตัวครับนี่
สองตัวเด้อพันไว้
ปลาดุกพอดีลาบเลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับโอ้ย
ที่ดุนที่ดุน
นี่คืออยู่บ่
อ้อมตีนอ้อมตีนอีกจักรอบแล้วก็ผ้ากลางเบิ่งอีก อ้อมตีนผ้ากลางผ้านี่เดี๋ยวมันเป็นตะย่าน มันเป็นตัวออกแตกแอกนี่
ถูกสีกับตัวนั้นล่ะมันใหญ่ก็คอยว่าใหญ่
ในเบิ่ง
ได้เลย
มาเตรียมมา
งาน
ไปถึงเลิกแล้ว
คือของใหญ่ว่าทางคนคือมิตรสมัยนะ ยึดบ่เหียพวก
ผมหมายว่ามันเขาว่าคือว่ามันบอกพายุตีนแหเลยนี่ผมหมายน่ะ ทางออกมา
หัวมันไปทางไหน
เพราะว่าออกทางเจ้าหมดแล้ว
มันสิบ่มาอยู่พี่หรอกคันว่ามัน
ขึ้นอยู่เด้มันที่รักกันนาสนอยู่
แน่นอน
แม่มันออกมาสิผมอยู่ที่มัน
บ่มันเข้าใจผิดบางอย่างหันทำแม่งกับว่านใส่หันแล้ว
นึกว่าอยู่หันมาเอาแม่ว่าเอาแม่เนาะ
นึกว่าป่าจะได้แหสิลงว่านแหไว้แล้วก็สิลงไปลัดซอยคือว่า
พันดาวไปดิ
บ่ได้คือว่าว่านลัดป่าเนี่ยท่านก็ว่านใส่พุ่นแล้วเนาะ มันนั่นว่าปลาออกมันโหหามเลย
อยู่ในหันละ
ภาวนา
แต่บนนี้ พอคนบ่เคยงมแหบ่รู้จักว่าปลาออกบ่ออก
มันออกแล้ว
โอ้ย
ใจให้ เมื่อเพิ่งสูบน้ำ
มันพุดเลยบอกว่า
เออ
พุดเลยบ่
มันก็พังพุดแบบนี้ออกมาเลยเนาะ
มันไปใส่ได้
มันทางทางออกมันทางทางเขาไม่ได้ขึ้นอย่างเลยมันทางทางพี่เขายืนตีน
นี่นะ
เดี๋ยวไปหาน้ำกันนะ
เขายืนตีนแหพี่น้องพี่
เสียอยู่นี่แฮะ
มันแหมันใหญ่ดิ
นี่ได้เฮเรานี่ เรานี่เรานี่ตีนเฮเรานี่เรานี่
เออ
ถ้าแหมลูกเบาก็มี
แหลูกเบานี่แหละทางมันทางออกมาพี่เนาะ
ทางจวดเลยแห้งที่อย่างนี้เด้
แมน ของที่ดอก
ว่าถึงเป็นตะเป้าแต่เนาะเรา มีสมอยเลย
อืม ปลาดุก ปลาดุกหน่อย
เอาแม่ ว่ามันอัน
โอ้ยก็ว่ามัน
นี่อยู่ป่านี่ยังอยู่
มามามาบ่ได้ยินแต่ว่ามามาเนาะบ่ได้ว่าอันวาดลัดวาดลัดก็บ่ว่าเนาะ
วัน วันป่าวันป่าได้เหียที
ยัง มันยังตัวนั้นที่มันไปแห้งเลยที
วานไปนี่แหวแล้วมามา
นี่โอ้อยู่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 
ดูมันบ่รัก
มาไหม
อยู่
เอาแม่ เอาแม่เอาแม่มุด
มาดูสิมา
ล้อมทีมไว้ล้อม
แม่รัก
อยู่
ทีมไว้
เอา
อยู่มา
กินไหมจะกินไหม
บึ๊บ
กินไหม
เอา
จะกินไหม
เอาขันอยู่กับอยู่อ่ะ
อืม
เฝ้าอะไรมันนะเพ่นะเพ่เอาปากก่อนนี่ บ่ฮอดซ้ำโอ้
เว้ยเฮ้ย
นี่ไหนพี่น้องโซ่พี่น้องมาโซ่มาโซ่มาโซ่มา
แม่ โทษนะคุณ
โซ่มานะ
โอ้สำคัญเอ้ยได้กินต้ม
โอ้
พี่ว่าเอาได้โก้
อยู่
เอาตัวนั้นละตัวนั้นละ
อ่ะ
พี่ขึ้นได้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 พี่
นั่นละติ
นั่นละก็ยังว่าบ่ฮู้จักปลาออกบ่ออกก็ยังว่าอยู่เนาะ
พี่ขึ้นได้พี่ พี่ขึ้นได้พี่ลากขึ้นได้พี่
เพื่อจีนขึ้นช่วยกันแล้วก็
ตายย้อนเจ้าของหนองก็
โอ้ย
ไปไปล้างแห
ไปละ
เอาล่าง
กลับบ้านกลับบ้าน
ให้เอา
แหบ้านี่
เดี๋ยวนะของ
เฮ้
โอ
ยพี่เอ้
้
ยกระบูเป็นนาง
คนบ่ฮู้จักคนปลาออกแหบ่ออกแหก็ยังว่าอยู่ผมบ่เชื่อก็ยังว่าอยู่
โอ้ย เฮ้ยมันดีแท้มัน
แต่ว่าคันแม่นปลาออกแหอีหลีก็บ่ถึงแหข่อยอยู่นะ
เออ
เดี๋ยวเราดูแท้
อีหลีเด้เพราะว่ามันโป่งฮอดพี่อยู่แล้ว
ยังว่ามันตายย้อนเจ้าของ
พี่น้องเอ้ยมันหมานครับวันนี้
ตายย้อนเจ้าของน้อง
แต้มสองครับนี่ตัวบอก
ถ่ายคลิปไว้อยู่บ่น่ะเอ้ยน่ารักน่ารัก
ใหญ่นะครับนี่
ถ่ายคลิปเลยถ่ายคลิปเลย
ไปละเฮ้ยเขา ตายแล้วมันนี่
ยังไงเนี่ยพี่น้องเอ้ยมันเนี่ยครับกินน้ำกันมื้อนี้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อยากตายเนี่ย
ว่าแต่ปลาออกแหปลาออกแหเฮ้ยหาเอ้ย
อยากขายได้ที
อยากตายเนี่ย
โอ้ยว่ามันหลุดเนาะ
ไปอยู่มันบ่ฮื้อแหแล้วมันยังดงบ่ดองกดน่ะแหมันสิได้ครับ
เอาแม่
เอาแม่จะเอาที่ไหน
ว่าเขาอยู่แหเจ้าของเจ้
มันจะว่าเอาแม่
โอ้ ยังบ่ไปเข็งตัวน่ะ
ยัง ไปเฮา โอ้ย ครับผม วานเห็นว่ามันดึกหมาดำลงน้ำ นั่นถืออยู่
ให้เฉย
ถือเฉย
โอ้ยแห่เจ้าของคือมาขี่ลายแท้
ถือเฉย
มื้อนี้ก็ตึกแหครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผมแล้วแล้วครับมื้อนี้
ตามภาษาไทยบ้านพอเจริญครับ
ครับผมกับทีมงานไทบ้านพรเจริญครับผมมื้อนี้ ครับ
ติดตามตอนต่อไป
มาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้สำหรับตึกแห
ร่วมทีมเลยร่วมทีมเลยร่วมทีมเลย
เดี๋ยวสิมีคลิป
เครื่องทีมเลย
เฮ็ดกินครับผมมื้อนี้รอติดตามนะครับผมผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับผม
เครื่องทีมซื่อๆ
สำหรับมื้อนี้กับหมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย
จับปลาดุก
หลายเตี้ยมอยู่ครับมื้อนี้ นี่นะครับบักเอฟนี่ตัวใหญ่นะครับมื้อนี้สองตัวครับมื้อนี้
อย่างหมันครับอย่างหมันลุงเกม
นี่ครับน้องสาวครูอ็อฟครับผมนี่กับทีมงานไทบ้านพรเจริญครับมื้อนี้
ของแท้ครับเซิร์ฟเซิร์ฟครับเปิดน้อง
แล้วเลี้ยงอยู่ครับผม พออยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดติดตามไปด้วยครับผมแล้วติดตามเวลาคลิปเฮ็ดกินครับผมพี่น้องเอ้ยครับสวัสดีครับผม
ฝรั่งเกม ยอด ว้า แล้ว